เด็กน้อยพายเรือพาหลวงปู่ข้ามแม่น้ำโขง หลวงปู่สอนเล่าเรื่องราวสมัยธุดงค์กับองค์หลวงปู่ชอบให้ฟัง ท่านว่าหลังจากออกพรรษาแล้ว องค์หลวงปู่ชอบท่านพาหลวงปู่สอนเดินทางจะไปฝั่งลาว เดินทางมาพักอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งไทย ตกกลางคืนหลวงปู่ชอบท่านก็จำวัด หลวงปู่สอนท่านก็เดินจงกรมภาวนาอยู่ใกล้ๆกับที่พักขององค์หลวงปู่ชอบ ตกตอนเช้ามาองค์หลวงปู่ชอบท่านบอกหลวงปู่ว่า ฉันข้าวเสร็จแล้ว เตรียมอัฐบริขารไปไว้ริมแม่น้ำโขง จะมีคนมารับเฮาข้ามไปฝั่งลาว เมื่อคืนเขามานิมนต์ไว้ หลังจากฉันข้าวเสร็จ ท่านก็เก็บอัฐบริขารของท่านและขององค์หลวงปู่ชอบไปไว้ริมแม่น้ำโขง ท่านก็ยืนมองไปที่ลำแม่น้ำโขง ท่านเห็นเรือลำหนึ่งลอยเข้ามาหาเข้ามาใกล้ๆ ปรากฏว่าเป็นเด็กน้อยอายุประมาณ 3-4 ปี เอาเรือเทียบฝั่งเสร็จ เด็กก็เดินขึ้นมาหาหลวงปู่สอน ถามหลวงปู่สอนว่าหลวงปู่ชอบท่านอยู่ไหน หลวงปู่สอนท่านบอกทางว่าหลวงปู่ชอบท่านนั่งอยู่กับญาติโยมทางโน้น เด็กน้อยก็เดินขึ้นไปหาหลวงปู่ชอบทันที ไม่นาน เห็นองค์หลวงปู่ชอบเดินนำหน้าออกมา เด็กน้อยเดินตามหลัง แล้วหลวงปู่ชอบท่านก็บอกหลวงปู่สอนว่าให้เก็บอัฐบริขารขึ้นลำเรือ หลวงปู่ชอบท่านนั่งทางหัวเรือ ส่วนองค์หลวงปู่สอนและมีเณรน้อยติดตามองค์หนึ่ง นั่งกลางลำเรือ เพื่อดูอัฐบริขาร พอเรือแล่นออกไปกลางแม่น้ำโขง รู้สึกว่าแม่น้ำโขงตอนนั้นจะปั่นป่วน ดูน่ากลัวมาก หลวงปู่ท่านคิดในใจว่า ยังไงก็ต้องจมลงแม่น้ำโขงนี้แน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่พายก็น่าจะรอด อันนี้เด็กน้อยแค่ 3-4 ปีพาย ไม่น่าจะไปถึงฝั่ง ท่านคิดในใจ เด็กก็พูดขึ้นว่า ไม่ล่ม หลวงปู่คิดในใจอีกว่า ถ้าไม่ล่มก็คงจะไปสวนก้อนหินก้อนใหญ่ข้างหน้านี้ เรือพังแน่นอน เด็กน้อยก็พูดขึ้นว่า ไม่ชน ก็ไม่ชนอย่างที่เด็กพูดจริงๆ เรือก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนจะถึงฝั่ง หลวงปู่ท่านว่าน้ำมันไหลแรงมากเรือจะเข้าท่า หลวงปู่ว่า ถ้าเรือเข้าท่าน้ำมันไหลแรงเรือน่าจะตกต่ำอยู่ประมาณ 2-3 วา แต่ไม่เป็นอย่างนั้นเรือกลับตรงทางเป๊ะไม่มีตกต่ำเลย พอถึงฝั่งแล้วหลวงปู่ชอบท่านก็ให้นำอัฐบริขารขึ้นฝั่ง แล้วหันมาหาองค์หลวงปู่สอนว่า ถ้าเขามาส่งให้ศีลให้พรเขาหน่อย หลวงปู่บอกว่า ตอนนั้นท่านบวชใหม่อยู่ท่านเลยบอกหลวงปู่ชอบว่าไม่รู้จะให้ยังไง ถ้าเขามากะปิจังหันก็จะให้สัพพียถาให้เขาอยู่ นี่เขามาส่งไม่รู้จะให้เขายังไง หลวงปู่ชอบท่านเลยบอกว่าก็อวยพรให้เขามีแต่ความสุขความเจริญ หลังจากที่หลวงปู่ให้พรเสร็จเรือลำนั้นก็หายวับไป หลวงปู่สอนท่านก็แปลกใจ เก็บอัฐบริขารแล้วเสร็จท่านก็เดินตามหลังองค์หลวงปู่ชอบ แล้วท่านก็เอ่ยถามองค์หลวงปู่ชอบว่า หลวงปู่ครับข้าน้อยว่าเด็กน้อยที่มาส่งเฮานั้นบ่ใช่คนธรรมดาครับ หลวงปู่ชอบเลยพูดขึ้นว่า ไปรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา หลวงปู่สอนท่านตอบว่า ข้าน้อยคิดอะไรเขาตอบมาทันที หลวงปู่ชอบหัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่า จริงเขาไม่ใช่เด็กน้อยธรรมดา เด็กน้อยนั้นคือพญานาคเขาแปลงกายเป็นเด็กเพื่อมารับเฮาข้ามแม่น้ำโขง ส่วนเรือลำที่เรานั่งมาคือพญาจระเข้ใหญ่เฮงรุ่นลำน้ำโขง หลวงปู่ชอบท่านบอกหลวงปู่สอน สาธุ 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 เรื่องเล่าพระอริยสงฆ์ วันหนึ่งขณะที่อาตมาหลวงปู่เหรียญวรลาโภกับหลวงปู่ชอบฐานสโมกำลังเดินจงกรมภาวนาอยู่ พลันก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นตรงข้างหน้าทางจงกรมของหลวงปู่ชอบ แล้วก็ปรากฏเป็นส่วนหัวพญานาคตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่ข้างทางเดินจงกรมนั้น ทั้งหลวงปู่ชอบและอาตมาต่างก็หยุดเดินและเพ่งมองดูพญานาคนั้น หลวงปู่ชอบได้ถามไปว่ามาจากไหน รู้สึกว่าท่านไม่ค่อยประหลาดใจที่ได้เจออย่างนั้น คงเจอมามากแล้วกระมัง พญานาคเขาก็กราบเรียนว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่เขาลูกนี้เอง แต่อยู่ตรงเชิงเขา ท่านสังเกตหรือเปล่าล่ะ ว่าตรงเชิงเขาก่อนที่จะขึ้นมาบนดอยสูงนี้ มีลำธารสายหนึ่ง ซึ่งลอดทะลุออกมาจากใต้ภูเขา แล้วไหลผ่านเชิงเขา วกวนจนออกสู่ที่นาที่ราบเบื้องล่างโน้น พระคุณท่านคงได้ผ่านลำธารนี้มาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือ หลวงปู่ชอบก็รับคำ พญานาคก็กล่าวต่อไปว่า ลำธารนั้นแหละเป็นทางเดินของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยู่ภายในถ้ำลอด ภายใต้ภูเขานี้เอง อาตมาจึงถามไปว่า แล้วท่านมีชื่อว่าอะไรล่ะ เขาก็ตอบว่า ข้าพเจ้าชื่อเทพนาคา ข้าพเจ้ามาขอชื่นชมในการปฏิบัติความดีของพวกพระคุณเจ้า แล้วเขาก็แสดงให้เห็นตัวอย่างเต็มที่ โดยโผล่หัวที่มีหงอนสีแดงและมีครีบหลังเป็นแผงยาวตลอดลำตัว ซึ่งมีเกล็ดเป็นสีดำมันเลื่อม ลำตัวนั้นก็มีขนาดใหญ่ยาว ทอดไปตามพื้นที่ลาดของไหล่เขา จนไปพาดเขาอีกลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน รู้สึกว่าตัวยาวมาก เขาแสดงให้เห็นเต็มตัวอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กล่าวต่อว่า ตั้งแต่ที่พวกพระคุณท่านมาอยู่ ทำให้ข้าพเจ้ามีความสงบเย็นใจมาก ข้าพเจ้าดีใจที่มีพระธุดงค์กรรมฐานผู้ปฏิบัติดีอย่างพระคุณเจ้ามาพักบำเพ็ญภาวนา และยังได้แผ่เมตตาให้สัตว์โลกทั้งปวงเป็นสุขอีก เพียงสวดมนต์และเจริญเมตตานั้น ทำให้รู้สึกเย็นอกเย็นใจ มีแต่ความสุขสงบ วันนี้ข้าพเจ้าอดรนทนไม่ได้ จึงมาขอกราบชมบารมีของพวกท่านสักครั้ง พอกล่าวจบ เขาก็ลาจากไป โดยค่อยๆจมลงหายไปในพื้นดินนั่นเอง นี่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราได้พบเห็นพญานาค หลวงปู่ชอบท่านได้พบเห็นมาจนชิน ทั้งภูตผีปีศาจอมนุษย์ทั้งหลาย ท่านประสบมาเยอะ จิตของท่านดี ตาของท่านก็ดี ท่านพระอาจารย์มั่นยังยอมรับเลย แต่เดี๋ยวนี้ตัวเราจะไปขึ้นเขาเข้าถ้ำอีกก็ไม่ไหวแล้ว ให้พากันทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรต้องถามตัวเองดูตัวเองจะตอบตนเองว่าอย่างไร นั่นแหละมันต้องฝึกนะ คำว่าฝึกก็อย่างนี้แหละ เมื่อตนตอบตนเองว่า เกิดมาในโลกนี้ก็ไม่รู้แล้วเพราะเกิดมาแล้วมันเจริญวัยใหญ่โตแล้วจึงรู้ว่าเกิดมา ก็ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ก็ด้วยเหตุนี้เราจึงได้อาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องดำเนินชีวิตนั่นแหละ เพราะเราไม่รู้จริงๆนะใครก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละเกิดมาทีแรกไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ทีนี้เมื่อเจริญวัยใหญ่โตมาแล้วมาพบกับอุปสรรคนานาประการอุปสรรคต่างๆก็แก้ไม่ตกเลย บางอย่างก็แก้ได้ ทีนี้เมื่อมาได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจึงรู้ได้ว่าอุปสรรคของชีวิตอันใดที่แก้ไขอย่างไรก็ไม่ตกนั้นมันเป็นผลแห่งกรรมชั่วที่ตัวทำมาแต่ชาติก่อนมันตามมาสนองเอา เราจะรู้ได้เพราะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ถ้าเมื่อไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มืดแปดด้านจริงๆนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นั่นแหละ พวกไม่รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้จึงถูกเขาหลอกเอาเงิน หมอดูหมอเดาไปทำนายเป็นเคราะห์เป็นเข็นเป็นเสนียดจันไรอะไรต่ออะไร ต้องสะเดาะเคราะห์ต้องผูกดวงจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างนี้ ตนไม่มีความรู้ในเรื่องชีวิตก็เชื่อเขา ทำตามเขาให้เขาหลอกเอาเงินไปใช้สบาย แต่แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็ของเก่า หลวงปู่ขาวอนาลโยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำค้อที่เกี่ยวกับลูกหลานพญานาคดังต่อไปนี้ คืนหนึ่งในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนาได้เห็นในนิมิตว่า บรรดางูใหญ่งูเล็กหลายพันตัวพากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด หลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่า จะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูใหญ่ตอบว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่ถามซ้ำอีกครั้งว่า จะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้ งูตอบว่า จะไปที่ห้วยอีตุ้มเพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้ว พวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยาก หลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร งูตอบว่า เพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ทำให้ร้อนไปทั่วกาย จึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาป ในบรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปาก โดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นๆ จึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วย หัวหน้าตอบว่า มันดื้อมาก เกรงมันจะทำอันตรายพระคุณเจ้า หลังจากออกจากสมาธิแล้ว หลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่า เรื่องของนาคนี้ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใด ถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้ว จะไม่เห็นได้เลย เป็นสนทิถิโก คือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้น การจำพรรษาของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ภูถ้ำค้อนั้น ท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากมายเลยทีเดียว การพิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้อง มีความรู้แปลกๆหลายอย่าง รู้ทั้งเรื่องของโลก และรู้ทั้งเรื่องของโลกทิพย์ หลวงปู่เล่าว่า คืนหนึ่งท่านเข้าที่บำเพ็ญภาวนา จิตสงบ ปรากฏว่าตัวของท่านได้ลงไปถึงชั้นบาดาล หลวงปู่ถามว่า เมืองอะไร มีเสียงพูดขึ้นว่า นี่คือบาดาลพิภพเมืองนาค หลวงปู่บอกว่า ขณะนั้นเห็นตัวท่านเองยืนอยู่บนก้อนหินอยู่กลางน้ำ น้ำในเมืองบาดาลไม่เหมือนน้ำในเมืองมนุษย์ กล่าวคือ น้ำในเมืองบาดาลนั้น น้ำจะไหลผ่านกัน เช่น สายหนึ่งไหลไปทางทิศเหนือ อีกสายหนึ่งจะไหลไปทางทิศใต้ สลับกัน สายหนึ่งไหลไปทางตะวันออก อีกสายก็ไหลไปทางตะวันตก บางแห่งจะไหลเวียนขวากับเวียนซ้าย น่าแปลกประหลาดมากๆ หลวงปู่เห็นก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง มีลักษณะสวยงามมาก มีสาวงามซึ่งเป็นลูกของพญานาคยืนนิ่งอยู่ เธอสวยงามมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูราวกับนางฟ้าเทพธิดา แต่งตัวด้วยเครื่องทรงที่งดงามเหมือนในภาพที่วาดกัน สาวน้อยหันหน้ามาทางหลวงปู่ เธอประนมมือและแสดงความคารวะ แล้วทำการร่ายรำพร้อมกับขับร้องเป็นเพลงว่า อะหัง นะเม นะเม นะวะ ชาตินะวะ หลวงปู่จำเนื้อเพลงได้ดี ลูกศิษย์เคยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า เพลงของลูกสาวพญานาคมีความหมายว่าอย่างไร ท่านบอกว่าให้แปลเอาเอง หลวงปู่เคยเล่าเรื่องนี้ถวายสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 สมเด็จท่านก็ไม่แปลให้ฟัง พระองค์ท่านอยากให้หลวงปู่แปลมากกว่า จึงนิมนต์ให้หลวงปู่แปลให้ฟัง หลวงปู่บอกว่า ผมไม่ได้มหาปริญญาไม่ได้เรียนศึกษาจะแปลได้อย่างไร สมเด็จท่านว่า หลวงปู่เรียนทางในไตรปิฎก ผมเรียนทางนอกตำรา หลวงปู่จึงยอมแปลให้ฟัง ท่านพูดว่า พูดตามที่เป็นมา ไม่ใช่ตำราอะไรนะ อะหัง ก็แปลว่าเรา ชาติใหม่ของเราไม่มีอีกแล้ว มีชาติเดียวเท่านี้ แล้วหลวงปู่ก็ยิ้มระรื่นตามนิสัยอารมณ์ดีของท่าน แล้วถามสมเด็จว่า ผมแปลแบบบาลีโคก แบบนี้ถูกหรือไม่ สมเด็จท่านตอบว่า หลวงปู่แปลได้ถูกต้องแล้ว